ครับว่าไม่ได้ถูกรังแกหรือว่าไม่ได้ถูกบีบอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นวิถีทางที่เราก็ต้องตัดสินใจว่าเราชอบและเรารักงานส่วนไหนอย่างไร นะครับในส่วนงานที่ หมายความว่าที่ทำอยู่จริงๆก็มีความสนุกความสุขแต่ว่ามันก็มีความท้าทายใหม่ๆที่เราคิดว่าเป็นโอกาสในการที่จะพัฒนาและทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
และยังจะกลับมาน่านอยู่ไหม
คือจริงๆอ่ะบ้านผมครอบครัวผมตอนนี้ก็ตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับหมายความว่าสร้างบ้านและลูกเองเนี่ยก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนที่จังหวัดน่าน และก็จะให้เขาเรียนจนจบมัธยมแหละครับดังนั้นเนี่ยความเป็นจริงก็คือว่าก็ยังถือว่าอยู่น่านแล้วผมก็จองตั๋วเครื่องบินไปกลับในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็กลับมาจะได้อยู่กับภรรยาและลูกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะได้พบปะได้
ทีนี้ชาวบ้านเขาว่าอย่างนี้เคยได้ยินเสียงคุณหมอบอยทุกอาทิตย์หรือบางอาทิตย์หลายวันด้วยเนี่ยถ้าไม่ได้ยินเสียงนะเขาบอกว่ากินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับแน่ทำยังไงเนี่ยจะให้ชาวบ้านได้ยินเสียงอยู่
ครับ ก็ในส่วนของจะพยายามนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่ เรื่องของการที่ไปทำงานแล้ว ลักษณะว่าสามารถที่จะมีเวลาอยู่พอสมควรเนี่ยก็อาจจะมีการโทรศัพท์เข้ามาในรายการพูดคุยนะสอบถามหรือว่าใครจะมีคำถามอะไรก็อาจจะเก็บคำถามไว้แล้วเดี๋ยวผมก็มาตอบอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความเป็นไปได้เพราะว่าก็ยังเป็นคนน่านอย่างที่บอกนะครับแล้วก็งานสร้างเสริมสุขภาพจริงๆก็เป็นงานหลักของสสส.อยู่แล้วนะครับก็คงอาจจะยังมีเสียงอะไรต่างๆหรือกำลังคิดอยู่นะว่าอาจจะอัดเป็นคลิปเป็นอะไรต่างๆส่งมาอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำได้หรือผมอาจจะอัปโหลดขึ้น YouTube และสถานีวิทยุก็อาจจะเอาไปเปิดได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางหลายๆอย่างแต่ก็ดีใจนะพี่ชาลีและก็พี่บุญยงครับและก็น้องๆว่า
ค่ะ
มีคนที่เขาติดตามและเขาก็อยากจะฟังเราอันนี้เราก็ต้องภูมิใจและถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับซึ่งเราก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องของเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ไปป้องกันตัวเองได้ สุขโรคเนี่ยมันเหมือนภัยที่มารุกรานเหมือนอย่างโควิดแต่มันมีอีกหลายโรคครับที่เราไม่รู้แล้วมันจะรุกรานเราถ้าเรามีความรู้มันก็เป็นเกราะป้องกันในการที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงและไม่เจ็บป่วยด้วยโรคที่ป้องกันได้นะครับอันนี้ก็ยังคงจะพยายามทำอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะกำลังสัมภาษณ์อยู่นะขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวพี่โทรกลับ
นะครับสุดท้าย ท่านจะฝากความคิดถึงให้กับพี่น้องชาวน่านอย่างไรบ้างครับรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชน
ค่ะ จะฝากอะไรไหมคะ
ครับก็ฝากความคิดถึงนะครับถึง ประชาชนชาวน่านนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่อาจจะทั้งฟังรายการและอาจจะไม่ได้ฟังรายการอย่างประจำนะครับแต่ว่าก็บอกเลยว่าในชีวิตราชการที่ทำงานมา 29 ปีเนี่ย ผมก็มีแต่ความปรารถนาดี และพยายามทำในบทบาทของหมอ แต่ว่าเมื่อเราทำในบทบาทการรักษาถึงจุดหนึ่งเรารู้ว่าถ้าเราป้องกัน จะทำให้สุขภาพดีกว่าเราจึงทุ่มเทสรรพกำลังในการที่ทำส่งเสริมป้องกัน และผมก็ฝากว่าทุกคนนะครับอยากให้กลับมามองดูแลตัวเอง สุขภาพดี
เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนแล้วมามอบของให้กำลังใจคุณหมอบอยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ส่งให้แฟนๆรายการนะคะ คุณหมอบอยนะคะ ฝากต่อว่าคุณหมอบอยยังอยู่สบายดีและฝากความระลึกคิดถึงนะคะ สมาคมสื่อมวลชนก็ยินดีกับท่านด้วย วันนี้เดี๋ยวสักครู่เราก็จะมีคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับทีมงานจากโรงพยาบาลน่านนะนี้ก็สวัสดีนะครับวันนี้สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่านนะครับโดยการนำของผมพยอมบุญทอง
ครับสวัสดี
ครับคุณหมอชาลีแล้วก็ผมบุญยงค์ โสดสะอาดและก็น้องทั้งสองคน นะเป็นตัวแทนสมาชิกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่าน นำกระเช้ามาแสดงความยินดีกับคุณหมอบอยหรือท่านนายแพทย์พงษ์เทพวงศ์วัชรไพบูลย์นะครับที่จะไปรับตำแหน่งที่ผู้อำนวยการสสสที่กทมยังไงก็ในนามสมาคมก็ขอแสดงความยินดีกับท่าน ครับยังไงก็อย่าลืมคนน่านแล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
เดินทางด้วยความปลอดภัยยินดีด้วย
นี่เลยแล้วใช้หมด
ครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆครับสำหรับมิตรจิตมิตรใจของทุกคนนะครับก็ต้องในนามของส่วนตัวผมเองและรวมถึงโรงพยาบาลต้องขอบคุณสำหรับไมตรีสำหรับมิตรภาพและรวมถึงความช่วยเหลือดูแลในการส่งผ่านเรื่องของสารต่างๆที่มีประโยชน์ด้านสุขภาพให้กับประชาชนชาวน่านก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีเจริญเจริญเดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า
ขอบคุณมากๆอบอุ่นมากและดีใจ
ก็จะเหมือนเดิมนะ หมอบอยคุณหมอบอย